เนี่ย เป็น
มองกล้องหน่อย
คำชมเชยของท่านผู้บังคับการนะครับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์มีวินัยดีเด่น พาลูกสวมหมวกกันน็อคไม่ได้ปลอดภัย นะ
มาลูกหนูเอาหมวกกันน็อกคืนให้คุณแม่แล้วหนูก็กลับห้อง
โอ้เก่งมากเลย สวมหมวกกันน็อคนะลูกนะ
ไปลูกขอบคุณค่ะ
วินัยดีเด่นรับขนมรับขนม
อย่าเพิ่งจอดนะอย่าเพิ่งจอด
อันนี้มอบขนมนะหนูสวมหมวกกันน็อคนะครับอันนี้มอบให้คุณแม่นะครับเป็น รางวัลเกียรติยศผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ผู้มีวินัยดีเด่นของท่านผู้กำกับเมืองของผมรองผู้การแล้วก็ท่านผู้การนะครับ เนี่ยสวมหมวกกันน็อคแล้วจะทำให้ปลอดภัยนะ ต้องสวมหมวกกันน็อคตลอดนะเวลาขับขี่รถจักรยานยนต์นะ
นี่ครับ
นี่ได้ขนมด้วยนะ
นี่ 3 คนเลยครับเนี่ยท่าน
โอ้นี่เยี่ยมครับ
โอ้โห ถอดแว่นหน่อยนั่น เป็นเพื่อน
นี่ เอาขนมมา
นัก วิ่งแท้น่ะ
นี่หายากเนี่ยลูกนะ สวมหมวกกันน็อค รักวัวให้ผูกรักลูกให้สวมหมวกสวัสดีครับรูปหล่อนะ
โอ้ คนหล่อจ้ะนี่ฝรั่งนะเนี่ยฝรั่งนะแต่ไม่
อันนี้มอบให้คุณแม่นะครับนี่ขนาด 3คนนี่เป็น รางวัลเกียรติยศผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์มีวินัยดีเด่นนะครับของท่านผู้บังคับการมอบให้นะครับ
ถอดน้อยแว่นตัวเองกันอ่ะ ไม่
เป็นแบบอย่างที่ดี
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่ เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน